ป้าก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ อันนี้มันเกินมาหลักหนึ่ง นี่มันเกินมาหลักหนึ่ง ทุกหลักมีสามใช่ไหม อันนี้มีสี่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าก็จะจบเลย พอจบก็ดึง ขึ้นมาเสร็จแล้วคราวนี้ป้าจะเปลี่ยนสี ทีนี้ป้าจะดึง เลื่อนห่วงก่อนนะคะ เพราะว่า ต้องเลื่อนมาไว้ หลักริม มันไม่ได้จบที่หลักริมไง เราเพิ่มหลักหนึ่ง ก็เลื่อนห่วงมา เสร็จแล้วป้าก็จะเปลี่ยนเอาสีขาวขึ้นมา คราวนี้สีขาวของป้าก็ เวลาจะเปลี่ยนสีมัดแบบนี้นะคะ พอเราเปลี่ยนขึ้นมาให้ปมมันอยู่ข้างหลังแบบนี้ เราก็ดึงสีฟ้าไว้ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปห้า มันก็จะเหมือนกับ เหมือนกับหมวกนั่นแหละนะคะ แล้วก็ X ไป เออ F ไป ก็อาจจะดึงขาขึ้นมาได้น้อยกว่าแบบเป็นหมวกนะ อันนี้เรา แทบจะไม่ได้ดึงเลยนะคะ ก็นิดหน่อยจะสูงกว่าหลักนี้นิดนึง คือ เส้น เส้นที่เราข้ามมาเนี่ย มันจะ กดลงไปแบบนี้นะคะ มันจะหนีบกันอยู่เนี่ย เพราะว่าหลักเรามันจะเตี้ยกว่า ไม่เหมือนหลักหมวกนะ หมวกเราถัก ยืดยืดได้ไง แต่กระเป๋ามันต้องแน่นๆหน่อย โซ่สามเสร็จแล้วก็ลง F สาม ลายก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็โซ่สาม F สาม โซ่สาม F สาม อย่างเงี้ยค่ะ ไปจน เสร็จ จบรอบ คือทั้งใบก็จะเป็นโซ่สาม F สาม นี่แหละค่ะ แต่มันจะยากตอน แค่มันจะยากตอนเปลี่ยนสีแค่นั้นเองค่ะ เนี่ย พอได้ขึ้นลายแล้วปั๊บเนี่ย ก็จะมีแค่โซ่สามกับ เอฟ สาม ถ้าเราดู เนี่ย ดูที่ป้าทำให้ดู ดูเซตเดียวเสร็จแล้วเราก็ถักไปทั้งแถวเลยค่ะ ก็ถักต่อไปจนรอบ ถักสีขาวมาครบรอบแล้วนะคะ นี้ เวลาจบ พอเราจบนี่ พันหัวเข็มเสร็จเราจบ F ใช่ไหม ปล่อยสองห่วงเสร็จแล้วคาไว้แล้วเราเอาเข็มนี่เกี่ยวเข้าไปในช่องแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วล็อก เสร็จค่ะ ทีนี้ป้าจะเปลี่ยนเป็นสีที่สามแล้วนะ ตอนเปลี่ยนสีเราจะถอดออกห่วงนึงก็ได้นะคะ ห่วงที่ล็อกเนี่ย หรือจะไม่ถอดก็ได้แล้วแต่เรานะ ก็เปลี่ยนสี เอาสีชมพูขึ้นมา ดึงสีขาวล็อกไว้ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วดึงห่วงขึ้น มันจะมีจบสองแบบนะคะ เวลาเรามาจบ ถ้าจบที่ลายตันๆแบบนี้ก็ขึ้นโซ่ไปห้า ถ้าจบที่ลายโปร่งๆแบบนี้ก็ โซ่หนึ่งแล้วก็ดึงห่วงขึ้นแล้วก็ควักลงมาเลยค่ะ คราวนี้หลักนี้มันเป็นหลักเริ่มต้นที่ว่ามันมีสี่หลักใช่ไหมคะ ที่มันเกินมาสี่หลักเนี่ย เราจะเนียนๆทำให้มันเหลือสามหลักไปเลยนะ นะคะ ปกติมันต้องลงตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย จบ เอฟ สาม แล้วก็โซ่สาม ลายก็เหมือนเดิมนะคะ แต่มันจะแน่นขึ้นนิดนึง ควรระวังในการถักก็คือ ถ้าเราดึงน้ำหนักมือแน่นก็ต้องแน่นให้เท่ากัน ตั้งแต่เริ่มต้นมานะคะ เพราะว่าพอเราตั้งขึ้นเนี่ย พอเราตั้งขึ้นแล้วถ้าเราดึงแน่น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 ยิ่งแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆกระเป๋ามันจะหุบเข้าแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้น้ำหนักมือแค่ไหนก็ต้องแค่นั้นนะคะ ให้สม่ำเสมอกัน ก็ต้องหมั่นดูชิ้นงานเราด้วย บางทีเราถักเพลินนะคะ ยิ่งถักยิ่งหุบ ยิ่งถักยิ่งหุบ ยิ่งดึง คือยิ่งดึงแรงยิ่งมัน <laughs> ออกแรงดึง ยิ่งดึงแรงยิ่งมัน เราให้แถวเตี้ยแต่ว่า เตี้ยเฉพาะตรงนี้ แต่ว่าตรงหลักเนี่ยก็ยังหลวมเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังให้ ห่วงให้โซ่เนี่ยมีความยาวเท่าๆกัน ส่วนที่เราลดไปก็แค่ส่วนที่เราเนี่ยควักขึ้นมาปกติถ้าทำหมวกเราดึงขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่พอทำกระเป๋าเราเหมือนไม่ได้ดึง เราแค่เอาผ่านเส้นขาวมานิดนึง แล้วเราก็พันเลย หลักมันก็จะเตี้ยกว่ากัน แต่ว่าตรงห่วงโซ่นี้ก็เท่ากันนะ ถ้าดึงทั้งหลักเตี้ยลงแล้วก็ดึงโซ่แน่นขึ้นเนี่ย ดึงหลักดึงห่วงตรงนี้แน่นขึ้นเนี่ย มันก็จะหุบเข้ากระเป๋ามันจะหุบเข้า ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ตรงนี้ เราดึงตึงแค่หลักละนิดนึง นิดนึง นิดนึง ดึงตึงไปทุกหลักมันก็หุบเข้าไปเองค่ะ คราวนี้ลายมันก็จะเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือแล้วก็การเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาแค่นี้แหละค่ะ ก็จะเป็นแค่ช่วงจบช่วงขึ้นแถวที่มันยากต่อช่วงเปลี่ยนสี ส่วนช่วงลายนี้ก็จะเหมือนเดิม เนี่ยครบรอบแล้ว คราวนี้มันก็จะมาจบที่ลายทึบ พอจบลายทึบเราก็เปลี่ยนสีแล้วก็โซ่ห้าค่ะ ก็ง่ายๆ ถ้าเป็นลายโป่งก็เปลี่ยนสีเสร็จ โซ่หนึ่งแล้วก็ดึงขาขึ้นยาวๆ เนี่ยมาจบที่ มาจบที่โซ่สาม แล้วก็เป็นลายทึบใช่ไหมคะ ลงตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาล็อกไว้ก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนสี ฟ้าขึ้นมา ล็อกสีชมพูไว้แน่นๆ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงข้ามมา นี่ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะกลับไปเหมือนเดิม เราก็จะทำสลับสี สลับไปสลับมาอย่างนี้นะคะ เอาจนได้ความสูงของกระเป๋า เราอยากได้กระเป๋าสูงขนาดไหนก็ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าเหลือช่วงบนไว้ด้วยนะ ช่วงบนจะเป็นแบบรูดเหมือนกันกับหมวกเลยนะคะ ช่วงบนเราจะทำลูกไม้แล้วก็รูดปากกระเป๋าเหมือนกันกับหมวกเลย ตรงนี้จะเป็นช่วงลายก็ประมาณคืบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงความสูงก็ประมาณคืบหนึ่ง ถักไปเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาแบบนี้นะคะ ได้ลายแล้วเราก็แค่ถักไปให้ได้ให้ได้ความกว้างค่ะ เดี๋ยวป้าถักสักพักแล้วมาเจอกันค่ะ สิไปถักในห้อง ฮ้อนแห้ง <laughs> สิไปถักในห้อง <laughs> ข้างนอกร้อนมาก ถักมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมก้น แล้วก็วางลงตั้งปุ๊บก็อยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ ความกว้างเนี่ย ของป้ากี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แถวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินสุดท้าย สิบหก พอเราได้ครบแถวที่เป็นสามสีแล้ว คราวนี้ป้าจะทำสีเดียวสีล้วนนะคะ ทำส่วนที่ต้องรูดด้านบน ซึ่งมันก็จะยาวพอๆกับอันนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วป้าก็โซ่ขึ้นไปห้าค่ะ ตอนจบ จบแล้วก็โซ่ห้า ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่สามเนี่ยจะเอาไว้เหมือนเดิมเลยนะ เป็นช่องโปร่ง คราวนี้ช่องทึบก็คือทึบไปเลยนะคะ เราก็จะลงบน F แบบนี้นะ มันจะเปลี่ยนลายค่ะ กระเป๋าตาข่ายที่เขาฮิตกันตอนนี้แหละ นี่แหละ เราจะทำโปร่งช่องหนึ่ง ทึบช่องหนึ่ง โปร่งช่องหนึ่ง ทึบช่องหนึ่ง อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็น เอฟ สาม โซ่สาม ลายเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนที่ลงแค่นั้นเอง ปกติเราต้องลงตรงนี้ใช่ไหม เราเปลี่ยนที่ลง คราวนี้เราลงด้านบนหลักเลย มันจะง่ายขึ้น นี่ ลายเหมือนเดิมแล้วก็ลงง่ายขึ้น โซ่สาม แล้วก็ เอฟ สาม โซ่สาม แล้วก็ เอฟ สาม สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เราจะทำตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าเวลาเรา เวลาเราดึงรูดนะคะ ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นส่วนที่รูด มันจะต้องเข้ามาถึงประมาณนี้ก็คือ อีก หกเจ็ด แถวค่ะ เดี๋ยวถักไปก่อนนะ เนี่ยเวลาเรามัดขึ้นมา ถ้าเป็น ถ้าเป็นลายแบบแข็งๆแบบนี้ เวลารูดมันก็ไม่สวย แต่ถ้าเป็นอันนี้มันจะอ่อนๆแล้ว แล้วก็มีรู เราก็ร้อยเฉพาะตรงรูนะคะ ถักขึ้นไปเลยค่ะ ก็ประมาณ หกเจ็ด แถว เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ป้าถักมาครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้ตอนจบดูตรงนี้ก็คือ มันมาชนที่โซ่ปกติเราจะลง F ตรงนี้หลักหนึ่งแล้วก็เกี่ยวคราวนี้มันจะเปลี่ยนลาย ลายมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็คือเราไม่ต้องใส่อีกสีหนึ่งแล้ว เราก็จบที่ในช่องเลยค่ะ เนี่ยดึงลอดขึ้นมาเลย แล้วก็ขึ้นโซ่ไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลง F ไปอย่างนี้ มันหย่อนไปหน่อย แล้วถ้าใครที่ แบบว่าไม่อยากไม่อยากเป็นช่องแล้วก็ F จะเป็นช่องกับช่องก็ได้ก็แค่ใส่โซ่ไปหนึ่งแล้วก็ลงตรงนี้ ก็เป็นกระเป๋า ลายโปร่งๆเลย กระเป๋าตาข่าย เนี่ยมันก็จะเป็นตาข่ายไปเลย แล้วแต่คนชอบนะคะ ของป้าก็เดี๋ยวป้าทำ สาม เอฟ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตรงที่จะรูดเราค่อยทำเป็นลายตาข่าย ตรงที่จะร้อยเชือก ตรงนี้มันยังเป็นส่วนขอบ คือพอกระเป๋าตั้งขึ้นตรงนี้มันจะยังพอเห็นลายอยู่เนี่ย พอรูดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนโค้งเข้ามามันยังพอเห็นลายอยู่ ป้าก็จะทำ สาม เอฟ ช่อง สาม เอฟ ช่อง เดี๋ยวไปสักประมาณนี้ พอถึงตรงจะรูดเราค่อยทำเป็นลายตาข่ายค่ะ ก็ถักมาได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวแล้วนะคะ แล้วป้าก็แบบเป็นลายตาข่ายว่างๆเลยนี้อีกแถวหนึ่ง ตรงลายตาข่ายแล้วก็ขึ้นโซ่ห้าใช่ไหมคะ แล้วก็ลง F แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สาม ตรงนี้จะเป็นโซ่หนึ่ง ช่องโซ่สามมันก็จะใหญ่กว่าช่องโซ่หนึ่งเนาะ คราวนี้ แถวสุดท้ายป้าจะทำลูกไม้ ไว้ พอรูดกระเป๋าแล้วมันจะเป็นปากกระเป๋านะคะ ก็ขึ้นโซ่ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่ พันหัวเข็มสองรอบค่ะ พอสองคอนะ เสร็จแล้วก็ลงไปช่องที่เป็น ช่องที่เป็นทึบๆแล้วเรามาทำโป่งๆไว้เนี่ยค่ะ ปล่อยทีละสองห่วง พอสองคอหลักมันจะสูงกว่าพอหนึ่งคอนะคะ เราเอาไว้ทำนี่แหละพวกลูกไม้หรือพวกที่เราต้องการหลักสูงๆ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอสองคออีกลงไปที่เดิมค่ะ หนึ่ง สอง เนี่ย แถวมันจะสูงขึ้น แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอสองคอ ตรงที่ใส่ลูกไม้นี่ใครชอบแบบบานเยอะๆก็ใส่ไปหลายๆหลายๆหลักก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบบานๆก็อย่างนี้ก็ได้ สามหลักก็พออย่างเงี้ย พอเรารูดมันก็จะ เป็นลูกไม้อยู่ด้านบนนิดนึง พอแถวต่อไปก็พอสองคอแล้วก็ขยับมาเลยข้ามตรงนี้ ตรงนี้เราจะเอาไว้ร้อยเชือก ตรงนี้เอาไว้ทำลูกไม้ ลงมาแล้วก็ปล่อยทีละสองห่วงเนี่ย พอสองคอ โซ่สองก่อนแล้วก็พอสองคอลงไป หนึ่ง สอง สาม พอสองคอก็คือพันสองครั้งนะคะ โซ่สองเนี่ยพันสองครั้ง สมัยก่อนเขาใช้แบบ ภาษาเป็น แบบพอหนึ่งคอ พอสองคอ คอทอรอหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนสมัยป้าเรียนในหนังสือนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ สอง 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 เนี่ย ปล่อยสอง สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอสองคอลงไป ปล่อยสอง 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 อย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ถักมาครบรอบแล้วค่ะ มันก็จะได้ปากบานๆแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จบแถวเลยค่ะ โซ่สอง เสร็จแล้วเราก็เนี่ยลงตรงเนี้ย ดึงลอดขึ้นมาเสร็จก็ตัดไหมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ซ่อนไหมไว้ข้างใน